พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรแบบผสมผสานให้กับเกษตรกรไทยได้นำมาปรับใช้และเปลี่ยนวิธีคิดตลอดจนกระบวนการผลิตด้วยหลักการที่ไม่ซับซ้อนสามารถเข้าใจได้ง่ายและนำมาปรับใช้ได้จริงเกิดการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนสร้างความมั่นคงให้ทั้งเกษตรกรครอบครัวและชุมชนทั้งนี้สปก.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่จึงน้อมนำหลักการดังกล่าวมาปฏิบัติใช้ส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรทุกรูปแบบทั้งการดำเนินงานประสานความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้และการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรให้เกษตรกรได้มีโอกาสได้เรียนรู้เพื่อก้าวสู่การพัฒนาที่มั่นคงและยั่งยืน
ครั้งแรกก็เป็นสวนของตนเองนะคะ แล้วเมื่อปี ห้าสิบ ทางสปก.จังหวัดลำปางก็ ยกให้เป็นศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง ในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลสบป้าดนะคะ ซึ่งทางสปก.ก็ได้สนับสนุนงบประมาณหรือองค์ความรู้ที่เราต้องการ และที่สำคัญตอนนี้เราเน้นการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง โดยเราเป็นเครือข่ายธนาคารต้นไม้ กิจกรรมเกษตรกรรมหรือในที่ที่ของเราเนี่ยคะ เราก็ทำไว้เพื่อไว้กินไว้ใช้ เมื่อเราทำไปแล้วเห็นผลว่าทำให้เราได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อผักไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยที่อื่นมา มันจะทำให้เราเป็นหนี้ แต่ถ้าเราเอาองค์ความรู้หรือแนวคิดของในหลวงมาใช้เนี่ยจะทำให้เราอยู่รอด ในสังคมและครอบครัวก็มีความสุข มีกินมีใช้อยู่แบบพอเพียงนะคะ แล้วก็ทำให้ประเทศชาติเรามั่นคงมั่งคั่ง และก็อยู่แบบยั่งยืนนะคะ
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม